แก วันนี้กล่องสุ่มพิมรี่พายมา สั่งคอลลาเจนไปแกเอ้ย4กล่อง500 บาท โคตรตื่นเต้นเลยอะ รอบเนี้ยเพื่อนพิมรี่แจกทอง ได้มาปุ๊บนะแกฉันจะเขย่าเขย่าเขย่าก็พอแกะกล่องเท่านั้นละแกเอ้ยเฮ้ยอะไรแดงๆอะไรแดงๆกูมีลุ้นแน่เลยกูมีลุ้นแน่เลยโคตรลุ้นเลยเพื่อนๆแล้วฉันก็ค่อยๆเปิดมันขึ้นมาแก มันเป็นซองแดงเว้ยเฮ้ยเพื่อนพิมรี่มันแจกจริงว่ะเรามาดูกันต่อนะแค่เห็นซองแดงแม่งก็ตื่นเต้นแล้วอะเฮ้ยทำไมกูโชคดีแบบนี้วะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าหัวกูคิดอยู่อย่างเดียวเลยว่าใช่เปล่าวะใช่เปล่าวะ แล้วผลสรุปว่า มันไม่ใช่ฝันเว้ยแก ลงทุนไป500 บาทถุงแดงๆมาแล้วแม่ อ่ะมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ลงทุนไป500เพื่อนพิมพ์ให้กูมาเท่าไหร่เนี่ย ลุ้นต่อแกมาลุ้นกันต่อสรุปได้เป็นแหวนทองนะจ๊ะ 0.5 กรัมแม่มึง โคตรฟุกอะคือโชคดีปีใหม่มากแก ทองก็คือทองเว้ยเฮ้ยถึงจะน้อยก็ทองเว้ยเฮ้ยโคตรโชคดีเลยโชคดีปีใหม่ขอบคุณเพื่อนพิมรี่พาย ขอบคุณมากๆจุ๊บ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 ไปตามกันเด้อ ไปเลย